พี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวมาส่อนฮวก สาวหน้าลาวไปพ้อไว้ พ้อไว้ตั้งแต่ 2 มื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเวลา บ่มีเวลา เฮาก็สิได้มาส่อนพี่น้อง น้ำจนสิบกนี่จ้ะ บ่แม่นมันเป็นขาแล้ว บ่แม่นเป็นขาแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นขาแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นฮวกอยู่ มันเป็นขาแล้ว เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิมาส่อนลัดทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ พี้ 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 นี่ พี้เด้อ มาพี้ ส่อนพี่น้อง สิได้หมกหนึ่งอยู่ สาวหน้าลาวว่า เอา คือมีแต่ขี้ตม วิถีอิสานพี่น้อง โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็คือจั่งบ่หลาย อันวิธีส่อนนี่ก็ส่อนถนัดผู้ใด ถนัดไผถนัดมันเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย พี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตดโปดติด <laughs> พู้นอะ เดี๋ยว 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 เอาคุมาเก็บซะก่อน ส่อนมันอยู่นี่ละ โอ้ จนน้ำขุ่นพู้นละ เออ น้ำก็ขุ่นแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บ สาวหน้าลาวเก็บซะก่อน โอ้ย เป็นขาเบิด โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายคักพี่น้อง ได้บาทละโตสองโต วิถีอีสานพี่น้องเอ้ย หมกใส่กันโลดเด้อกับปลาซิวน้อยนี่ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยอยู่นี่ บางคนก็สิมักส่อนท่านี่เด้อพี่น้อง นี่ นี่ สาวหน้าลาวส่อนเป็นเบิด เบิดทั้งสองท่า ว้าย พี่น้อง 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 นี่เด้อล่ะพี่น้อง พุ้นอะ พุ้นอะ เอ้ย เป็นขาแล้วพี่น้อง ฮวกกบ ฮวกกบ พุ้นน่ะ ฮวกกบ รุ่นเดียวกันเลย สิเป็นขาแล้วพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อ อย่าด่ามา สาวหน้าลาวว่าสิบ่ปล่อย สาวหน้าลาวว่าสิหมก <laughs> มันอยู่กันเป็นกลุ่มๆ พี่น้อง นี่จักหน่อยนี่มันก็สิโดดหนี เออ จักหน่อยมันสิโดดหนี มันเป็นโตแล้วมันก็โดดหนี หนีไปไผไปมันพี่น้อง หากินบาดนี้ ป๊าด เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สาวหน้าลาวเห็นมื้อนั้นมันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานนี้ มัน การเจริญเติบโตของมันนี่มัน อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ การเจริญเติบโตของมันนี่ เร็วอะ เร็ว มันเร็วพี่น้อง ว่าบ่ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง ลองอีกจักบาท บวกเดียวเลยพี่น้อง บวกเดียวนี่แหละ หมกหนึ่งเลยหมกหนึ่ง สาวหน้าลาว หมวกก็บ่ได้ใส่มาพี่น้อง ฮ้อนแท้ เว้ย ตะกี้ตม <laughs> ตะกี้ตมพี่น้องเอ้ย พูดอะ โอ้ โอ้ เหี่ย เหี่ย บาทละสี่ห้าโต หกโต เจ็ดโต เอาคุก่อนเด้อ หมกน้อยหนึ่ง หมกน้อยหนึ่ง เก็บ โอ้ย เสียดายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเปื่อยหยังเอาเบิดเด้อนี่พี่น้อง กะปูน้อย โอ้ย มันสิเต้นแล้วพี่น้อง เต้นหนีกะพ้องกัน เต้นหนีกะพ้องกันจ้า ผู้ใดอยากกินหมกกะ พิกัดหม่องเก่าเด้อ คุ้มวัด หมกน้อย อย่าจ้ำแฮง มันสิเบิด จ้ำค่อยๆ จ้ำค่อยๆ พี่น้อง น้ำใสๆ เลย สาวหน้าลาวถนัดจังซี่ แต่ว่าก็แบบนี้ก็ถนัดคือกัน แบบนี้ก็ถนัดคือกันพี่น้อง เขาเจ้าสอนแนวเนาะ ถนัดคือกัน บาทละสองสามโตพี่น้อง โอ้ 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 สาวหน้าลาวสิล้ม โอ้ย ปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาค่อน้อย เอา เอา ไปหมกใส่กัน แซ่บเด้พี่น้องนี่ ปลาตัวน้อยๆ แมงละงำบ่ทันใหญ่ นี่ มีตัวท่อนี่แมงละงำ ไฮ่นั่นจั่งสิมีแมงละงำหลาย ไฮ่อีกไฮ่หนึ่ง พุ้นอะ ปังปูเย่อยู่เด้พี่น้อง ปังปูเย่อยู่ เอาอีกก่อนนะ เอาอีกจักบาทก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน้าลาวเริ่มสอนจากเหง้ามันก่อน ค่อน้อยค่อใหญ่จ้า แม่งอนอยู่เด้อล่ะเด้อ โอ้ เอามาเก็บพี่น้อง มาเก็บ โอ้ กะปูน้อย โอ้ย ออกป่อง หญิงขาด เบิ่งติละพี่น้อง ปลาค่อน้อยนี่ ค่อน้อย ค่อน้อย ปลาลูกคอกน้อยจ้า ปลาลูกคอกน้อยใหญ่จ้า วิถีอีสานพี่น้อง มันก็เริ่มสิอึดแล้วล่ะ มีเป็นนาบางคน ไถแต่รถไถใหญ่หลาย มันก็บ่มีเด้พี่น้อง นี่แหละแนวกินแลงสาวหน้าลาว โอ้ย ปลา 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 ปลาซิวน้อย เออ สอนจังได๋จังได๋จะขี้ตมเนาะ น่ากิน ตมติด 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 เดี๋ยวเริ่มอีกก่อนพี่น้อง เริ่มอีกก่อน เมื่อยย้อนอยู่ โอ้ย เป็นขาเบิดแล้วพี่น้อง เสียดายเด้ เอาไปปล่อยบ่ติ ไปหมกนี่ละ ปูน้อย ปูน้อยปลาซิว เอาเบิดนี่ เอาเบิดเลย หมกใส่กันแซ่บ หมกหม้อใส่ผักกะแยงนำ พูดเหรอ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิสอนอีกจักสองสามบาทก็สิพอแล้วล่ะพี่น้อง สิไปใส่ขี้ สิไปหมก เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สาวหน้าลาวก็เซาแหบๆ แล้วล่ะ